ฉันก็เลยแนะนำว่าไหนๆแล้วก็ลองใส่บิกินี่ก็น่าจะดีนะ แบบไอ้ที่มันเว้าแบบนี้น่ะ
เหรอ
นี่บิกินี่ที่เว้าแบบนี้ ไอ้เจ็บนะเจ็บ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 เฮ้ยคุณอายาสึจิเหยียบเท้าฉันอยู่อะ
อ๋อเหรอฮิบิกิน่ะแผ่นหลังจนถึงสะโพกสวยมากเลยล่ะ อยากจะโชว์ถึงตรงนั้นเลยอะนะ
ผ่าหลังถึงสะโพกเหรอ เอ้ยเจ็บเฮ้ยคุณอายาสึจิเหยียบเท้าฉันอีกแล้ว
อ๋อเหรอ ขอโทษทีนะ
せーの。
จุนอิจิ
เขารู้ มีอะไรเหรอ
ไม่ต้องมาถามเลยนะ นั่นมันอะไรกันน่ะ
นั่นไหนเหรอ
เอาเถอะนะรู้ซะสิ
โอ้ย เจ็บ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 ฮะ เออ
ใจกล้าน่าดูเลยฮะ ก็เห็นอยู่แล้วแบบนี้มาสารภาพรักออกสื่อเลยอ่ะ
สารภาพรักออกสื่อเหรอเออ
นี่ แบบนั้นอะหมายความว่ายังไง
ไม่รู้เลยนะจริงๆจ้ะก็ผมไม่เคยคุยกับผู้หญิงคนนั้นเลยนี่
อืม
พูดจริงๆนะ
เฮ้ยงั้นก็ช่างเถอะดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องจริงๆด้วย
ใช่จ้า
อีกอย่างยังไงถ้าฉันชนะก็จบเรื่องแล้ว
โอ้
นี่คงจะนึกถึงเรื่องสารภาพรักออกสื่อใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย
อืม
ขอโทษครับผมโกหกนะครับ
นี่รู้หรือยัง เห็นว่าคุโรซาวะจะสารภาพรักแล้วนะ
หลังโรงเรียนนั่นเหรอ รู้แล้วรู้แล้ว
คุโรซาวะอาจจะกลั้นใจจับทาจิบานะคุงกดเลยก็ได้นะ
อ้ายย่างมาเลยอย่างนั้นเหรอเท่จังเลยอะ
<laughs> แต่ว่าอย่างคุโรซาวะคงจะกล้าอยู่หรอก
นั่นนะสิ
ฮะ อะ
คุณ Ayatsuji มันไม่มีอะไรเลยนะคือว่า ฮะฮะเวอฮะ
มากับฉัน
เอ๋
เอาเถอะหน้าตามมานี่
เฮ้อเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนทาจิบานะคงไม่ผิดหรอกนะเฮ้ย
ฮะ คุณ Ayatsuji ฟังก่อนคือเรื่องนั้นน่ะ
เอ้ยโอ้โห เฮ้ย
เอาเป็นว่า
เออ
อย่าได้เป็นหลงกลแบบนั้นง่ายๆอีกเป็นครั้งที่สองเข้าใจไหม
เออเออเข้าใจแล้วจะระวังนะ
ดูยังไม่ค่อยน่าเชื่อใจสักเท่าไหร่เลย จากนี้นายพูดตามฉันให้หมดนะ ว่าผมจะจูบแค่คุณ Ayatsuji คนเดียวเท่านั้นพูด
เออคือว่า
ทำไม่ได้เหรอ
ทำได้ครับทำได้ครับ ผมเนี่ย ไม่ผมจะชอบแค่คุณ Ayatsuji แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
เอ๊ะ
ผมจะจูบแค่คุณ Ayatsuji คนเดียวเท่านั้นตลอดชีวิต
อา
เพราะฉะนั้น ถ้าได้จูบอีกสักครั้งผมจะดีใจมากเลย อืม
แค่ครั้งเดียวพอใช่ไหม
เออคือ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ